ต้นข้าวที่ออกผลอย่างงดงาม ย่อมต้องใช้ผืนนาที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยดินที่ดี น้ำที่ดี อากาศที่ดี และการดูแลบ่มเพาะด้วยความเอาใจใส่ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดป่าเจริญราษฎร์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้กำเนิดกุลบุตรทั้ง ยี่สิบเจ็ด เพื่อเป็นกำลังในการสืบต่อพระพุทธศาสนา จึงได้มีการจัดโครงการอุปสมบทหมู่ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สอง โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูปทุมภาวนาจารย์ วิปัสสนาด็อกเตอร์ วีระนนท์ วีระนนฺโท ณ โรงอุโบสถวัดป่าเจริญราษฎร์ คับคั่งไปด้วยผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมอนุโมทนา รวมพลังในกุศลและจิตศรัทธา ร่วมแรงรวมใจ ในการสร้างกำลังของพระพุทธศาสนาอย่างเรียบง่าย โดยปราศจากงานรื่นเริง สิ่งบันเทิงต่างๆ จึงได้เกิดภาพที่งดงาม ดังการร่วมแรงร่วมใจ หว่านเม็ดข้าวที่ดี ลงสู่ท้องนาที่มีดินดี น้ำดี อุตุที่ดี และมีผู้ดูแลที่ดี หนึ่งเดือนในร่มกาสาวพักตร์ของเพศบรรพชิต การเตรียมความพร้อมที่จะออกไปสู่สนามจริง คือการจาริกธุดงค์เพียงอีกไม่กี่วันอันใกล้ พระนวกะทั้ง ยี่สิบเจ็ด รูป จึงต้องเรียนรู้เตรียมความพร้อมทั้งทางด้านวินัยของพระภิกษุ เรียนรู้การที่จะทำให้จิตของตนนั้นสงบ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ของสภาวะที่จะมากระทบในสนามจริงอันใกล้เข้ามา การปฏิบัติธรรมจะช่วยให้การพัฒนาจิตของพระนวกะดีขึ้น เพื่อให้เกิดปัญญารู้สภาพตามความเป็นจริงของกายและจิตของตน ด้วยการปฏิบัติในหลักของสติปัฏฐานทั้งสี่ คือการมีสติระลึกรู้ตามสภาพตามความเป็นจริง ของการยืน การเดิน การนั่ง การนอน และทุกๆอิริยาบถในการดำเนินชีวิต ด้วยการดูแลอย่างใกล้ชิดของพระวิปัสสนาจารย์ และคณะพระพี่เลี้ยง รวมถึงการถือธุดงควัตร เป็นข้อวัดข้อปฏิบัติส่วนหนึ่งอย่างเช่น ถือการนุ่งห่มผ้าสามผืนเป็นวัตร ถือการฉันจังหันมื้อเดียวเป็นวัตร ถือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัตรเป็นต้น และการซักซ้อมในการเดินจาริกธุดงค์เช้าเย็นทุกวัน
เราตัดสินใจแน่นอน ชัดเจนว่าเอาแค่นี้แหละ เอาเท่านี้แหละ ไหว นะก็ต้องให้มันไหวถึงสุดสาย
วันที่ สาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ของคณะธรรมจาริกวัดป่าเจริญราษฎร์ เส้นทางจากอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ไปจนถึงสวนป่าลานธรรม หรือวัดป่าภาวนาวิสุทธิ์ ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นสาขาของวัดป่าเจริญราษฎร์ การจาริกหรือการเที่ยวไปของคณะพระภิกษุสงฆ์วัดป่าเจริญราษฎร์นั้น เป็นไปในวัตถุประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประการที่หนึ่ง เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เพื่อการอนุเคราะห์ และเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ประการที่สอง เป็นไปเพื่อการประกาศธรรมไม่มากก็น้อย ทั้งงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง และงามในที่สุด ในการเที่ยวไปของคณะธรรมจาริก ก็เปรียบเสมือนกับการเดินจงกรมในชีวิตจริง คือการเอาสติอยู่กับเท้า อยู่กับก้าวย่างที่เดิน และการเดินทางในแต่ละครั้ง ก็จะไม่อยู่ติดที่ติดเสนาสนะที่อาศัย อกุศลธรรมบางเหล่าที่เกิดขึ้นเพราะการอยู่ประจำในเสนาสนะ ก็ถูกบรรเทาเบาบางลง ทั้งทุกทางกาย ทุกทางใจ ด้วยเหตุนี้ การจาริกธุดงค์จึงให้ความสำคัญทั้งประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น การเดินทางในแต่ละวัน จะไม่มีการบอกประกาศว่าจะเดินทางผ่านที่ใด แต่ถึงกระนั้น พลังของชาวพุทธเมื่อได้พบเห็นพระธรรมจาริกเดินมาแต่ไกล ก็ต่างรีบหาสิ่งที่จะอุปถากอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่ ทั้งน้ำดื่ม ภัตตาหาร และสิ่งอำนวยช่วยดำรงซึ่งอัตภาพ ของคณะพระจาริกธุดงค์เท่าที่จะหาได้ในขณะนั้น บ้างก็ขับรถมาดักรอด้านหน้า เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ยากที่จะได้พบเห็นแบบนี้ สาธุชนบางท่าน เพียงได้เห็นคณะจาริกธุดงค์เดินผ่าน ก็ทำการอัญชลีด้วยความปิติ ด้วยความตื้นตันใจ ที่ได้พบเห็นสักครั้งในชีวิต สิ่งที่พระธรรมจาริกมีก็คือ กฎซึ่งเปรียบเสมือนบ้านเคลื่อนที่ มีผ้าสามผืนเป็นเครื่องนุ่งห่ม มีบาตรไว้สำหรับฉันอาหาร นอนง่าย กินง่าย อยู่ง่าย อยู่อย่างต่ำแต่กระทำอย่างสูง นี่คือคุณสมบัติสำคัญของพระธรรมจาริก สิ่งที่จะปฏิเสธไม่ได้คือการบาดเจ็บ เช่นการฟกช้ำที่ฝ่าเท้าที่เกิดจากการเดินในระยะทางไกลๆ การปฐมพยาบาลก็เป็นไปตามอัตภาพในสิ่งที่หาได้ และภูมิปัญญาที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ด้วยแล้วเนี่ย เออ อยากขยับบ่อย แสบ
ในทุกค่ำเช้า ไม่ว่าจะพักณสถานแห่งหนใด การสาธยายมนต์ เจริญจิตตภาวนา และการฟังธรรมเป็นส่วนที่สำคัญในการจาริกธุดงค์ เพื่อให้เกิดสมาธิ เกิดปัญญา ในการพัฒนากายและจิตของตนนั้นให้สูงขึ้น
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านทั้งหลายก็ ต้องทำมาโดยการนอน ดิน นอนโคนไม้นอนป่า เป็นผู้ออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องกับผู้มีเรือนแล้ว อันมีกระท่อม หรือมีกลดเป็นที่มุงที่บัง น้ำค้าง ภาวะตัวศีล ความบริสุทธิ์หมดจดทั้งภายนอกภายในก็จะเกิดขึ้น ท่านมองเอาทางกายทางวาจาทางใจตลอดทั้ง การบำเพ็ญคุณธรรม คุณธรรมมันก็จะปรากฏเกิดขึ้นง่าย เมื่อคุณธรรมปรากฏขึ้นง่ายความมีปัญญา เรียกว่าปัญญาวิมุตติก็จะเกิดขึ้นปรากฏขึ้นให้รับผลอันสุข อันที่มีความสุขภายในลึกๆจิตใจของเราเอง และความสุขที่เรามีอยู่ที่สัมผัสได้ก่อนตายทั้งหมด นี่คือสภาวะที่พระเจ้าท่านตรัสสอนไว้กับคนที่มีชีวิตเป็นๆอยู่ทั้งหมด นะ
ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลเพียงใด สิ่งที่ไม่เคยขาด คือผู้มีจิตศรัทธาทั้งอยู่ในละแวกใกล้เคียงบ้าง อยู่ไกลบ้าง เมื่อทราบข่าวว่ามีคณะพระจาริกธุดงค์มาพัก
ภ วะอภิวาท
ณ สถานที่แห่งใด
นาสี
ก็จะน้อมนำเอาอาหารหวานข้าวอันปราณีตมาถวายเป็นสังฆทาน
ลิ สุขัสสทา
แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่
นิทาวิสุขังโสอติกา ภวันตุเต อธิษฐานบาทครับ
ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อแบ่งเบาน้ำหนักภาระเรานะครับ แล้วก็ระหว่างเส้นทาง อ่าข้างในผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจอแจ็คพอตหรือไม่แจ็คพอต ช้างกระทิงเจอแน่
ในป่าลึกที่อันตราย เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่า และเป็นเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย สนามทดสอบจิตใจนี้จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป
ประมาณหนึ่งคืนนะครับ น่าจะเมื่อวานนี้ครับ
เอาแรงครับเอาแรง เดี๋ยวเดินต่อ
ตอนแรกก็เครียดกลัวไม่อยากมา พอมันมาแล้วมันก็ มันเป็นเหมือนกับเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนอ่ะ ก็เลยรู้สึกสนุกกับมันมากกว่า ตอนนี้ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ขวา ครับผม อาจารย์ก่อนเลยครับ
อ่าระวังกดนะครับ ระวังกด